ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Artist Manager แห่ง LIT Entertainment คุณเฟิร์นและ Managing Director แห่ง LIT Entertainment คุณโดมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ยเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีทั้งสองคนนะคะ
สวัสดีด้วยค่
สวัสดีครับ
วันนี้เราเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันเอา
ะ
ตื่นเต้นเนาะ
จริงๆ เราเอาใจช่วยน้องๆ มาตลอดตั้งแต่แบบปล่อยเขาเรียกว่าอะไรเป็น hint ต่างๆออกมา แล้วก็เอาใจช่วยค่ายนี้เสมอ เพราะว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
คุณคือคนเก่งอ่ะ พวกคุณคือคนเก่งจริง ๆนะคะ แล้วก็เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมาของศิลปินใหม่ดีกว่าทำไมเราอยากรู้ทำไมถึงห่างหายการเดบิวต์ศิลปินใหม่ไปเกือบ3 ปีคุณโดม
3 ปีเนาะ
ใช่ใช่เกือบ 3ปีใช่
3 ปีเพราะว่าจริงๆ ผมว่า ก้าวแรกของ LIT Entertainment มันก็เป็นก้าวที่มันสำคัญมากๆ แล้วเป็นก้าวที่พวกเราเองก็ใหม่มากๆเหมือนกัน
จ้ะ
เราเองก็
ใช่ใช่
ทุ่มทุกอย่างนะครับ เต็มที่มากๆในการปั้นศิลปินในเซตแรกที่ทุกคนได้เจอกันมา
ค่ะ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าเราก็ใช้ แรงใจแรงกายรวมไปถึงใช้เวลากับการทำงาน
ใช้อาวุธกลยุทธ์ทุกอย่างที่มี
เพราะเรารู้สึกว่าอยากให้ศิลปินในเซตแรกที่เราปล่อยออกมา ทุกคนแบบเฉิดฉายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ก็คือก็เลยโฟกัสกันเต็มที่ทั้งทีมงานเบื้องหลังทั้งหมดรวมถึงตัวน้องๆที่เป็น trainee นะตอนนั้นด้วย
ครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันระหว่างที่เราทำงานไปในเบื้องหน้าเอง
ค่ะ
เบื้องหลังเราก็ยังคงเปิดรับสมัครออดิชั่นน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินฝึกหัดกับพวกเราอยู่เรื่อยๆในทุกปี แล้วเราได้เจอเด็กๆเก่งๆเยอะแยะมากมายที่เข้ามาเป็น trainee กับพวกเรา
อืม
แล้วเราก็ผ่านการเคี่ยวการทั้งฝึก train ทั้งร้องเต้นทุกๆอย่างคือทำให้แบบสมบูรณ์ perfect ที่สุดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผมว่าเวลามันพอเหมาะพอดีครับในช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมาคือโอเคเราสามารถ ดูแลน้องๆในเซตแรกเต็มที่มากๆนะครับ แล้วก็เราก็ยังอ่ะโอเค
อืม
ตอนนี้เวลามันน่าจะถึงเวลาที่เราจะได้แบบโอเคมาโฟกัสเพิ่มเติม
อืม
บวกกับน้องๆที่เข้ามาเป็น trainee เองเขาก็เติบโตแล้วก็แข็งแรงพร้อมขึ้นพอดีผมว่า
พร้อมละ อืม ก็เลยถึงแก่เวลาแต่ว่าต้องถามก่อนว่าด้วยความที่โอเค
ถูกต้องครับ
เราไม่ได้ปล่อยศิลปินใหม่มาเลยเกือบ3 ปี เรากดดันไหมคะ เพราะว่ารุ่นพี่เราก็คือตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยนี่เขานั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เขานั่งนี่เขานั่งกันแบบผู้ทรงคุณวุฒิเลยนะ ตรงนี้
ค่ะก็ถามว่ากดดันไหม เรียกว่า พอเราทำงานกันไปเราได้รับรู้กันแล้วแหละว่าความกดดันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยช่วยอะไรเราเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> เพราะว่าตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนจากเรามาคิดกันว่าถ้าเราจะปั้นศิลปินกลุ่มใหม่ๆเราใช้คำว่าท้าทายดีกว่า
อืม
อ่
เออ
ใช่เรารู้สึกว่าตอนนี้
า
ทำกันมาเราก็ไม่รู้ว่าเราปล่อยมาแบบไหนคนจะชอบแบบไหนถึงจะถูกใจเรียกได้
ครับ
อืม
ว่าเราท้าทายแล้วอยากจะเสิร์ฟนำเสนอสิ่งที่ทางลิทเองเป็นแล้วก็ศิลปินทางลิทมี
ครับ
ออกไปให้ทุกคนได้ชมดีกว่า
ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละเป็นการที่เรา ท้าทายตัวเองไปด้วยอีกหนึ่งขั้น แล้วก็เราก็อยาก
อืม
เต็มที่กับการทำงานในการปั้นศิลปินมาก ๆ ด้วย
ถ้าอย่างนั้นต้องถามเจาะต่อเลยว่าแล้วทำไมถึงต้องเป็น5คนนี้
อืม
จุดเด่นอะไรที่ทำให้มั่นใจว่า5คนนี้จะได้มาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาเป็นศิลปินใหม่ของ LIT Entertainment
จริงๆ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดกับทางเราอ่ะทุกคนผ่านการคัดเลือกที่เรียกได้ว่าเราเองก็โอ้โหเข้มข้นในการคัดเลือกเหมือนกันนะพี่เฟิร์นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คุณดุจะตาย
เข้มข้นมากเข้มข้นมาก
ใช่ แล้วก็คิดว่ามีสิ่งหนึ่งที่คนมักจะพูดกันก็คือว่าเวลาเห็นว่าคนเนี้ยอยู่กับค่ายเราเขาจะบอกว่าโอ้ รู้สึกว่าเนี่ยมี DNA ของเด็กลิทอยู่
อ่า
อ่า
ใช่ซึ่ง 5คนเนี้ยมีสิ่งนั้นอย่างครบถ้วนคือทุกคนเห็นปุ๊บแล้วบอกว่าโอเคเห็นแล้วรู้เลยว่าเนี้ยคือเด็กลิทค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าจะให้เจาะจริงๆมันก็อาจจะแบบบอกเป็นข้อๆไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าวิธีการคัดเลือกของเรา
ค่ะ
มันเป็นการกรองประมาณนึงแล้วว่านี่แหละคือคนที่มี DNA แบบเด็กลิทจริงๆ แล้วก็พอมันผ่านการ
อืม
train ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักหนามากๆเนี่ยเรามีกระบวนการอย่างหนึ่งที่เรา ให้โจทย์กับน้องๆให้เขาได้แบบ
อืม
ใช่ใช่
ว่าทำงานกันเป็นทีมเป็นกรุ๊ปแล้วมันก็เกิดเคมีอะไรบางอย่างเลยรู้สึกว่าห้าคนนี้จริงๆแล้วแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ที่มันชัดเจนมากแต่เวลามารวมกันเองเขาก็สามารถสร้างเคมีอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจมากๆได้เหมือนกัน
อ่า เขาดูเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มากๆ
แล้วก็
ใช่ครับ
แล้วก็หนึ่งอย่างคือเรารู้สึกนะคะอันนี้คือจากแบบแม่ป้าข้างบ้านเลยนะในฐานะเป็นแบบเป็นแทบตอนนี้จะเป็นศาลตายายของวงการ T-Pop แล้วทุกคนเดินผ่านทุกคนก็ไหว้หมดอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เมื่อกี้ที่ตอนเห็นเขาซ้อมอะเราจะรู้สึกได้ว่าถึงแม้ว่าตอนอยู่ข้างล่างเวทีเขาจะดูเป็นเด็กแต่พอขึ้นมาบนเวทีปุ๊บสายตาเขา
อืม
passion มันแน่นมากจริงอะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่สิ่งนี้มีเป็นสิ่งที่ทั้ง5คนมีเหมือนกันมากๆค่ะเขามี
อืม
passion ที่แรงกล้ามากแล้วก็ เป็นคนที่ขยันค่ะ
อืม
ทำไม่ได้ทำซ้ำทำไม่ได้ทำซ้ำแล้วก็เหมือนที่พี่โดมบอกว่าเรามีกระบวนการในการทำ showcase เนาะซึ่งอันเนี้ยเราจะมีการสับเปลี่ยนวนเด็กๆให้มาทำงานด้วยกันซึ่งพอ5คนเนี้ยได้ลองทำงานด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าโอ้มันเป็นเคมีที่ลงตัวก็เลยกลายมาเป็น5คนนี้ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆที่นี่ได้เห็นคิดว่าเขาจะได้เห็นอะไรจาก Sugar and Spice แล้วทำไมเขาต้องปักเมนวงนี้
อุ๊ย
เออขายเลยขายเลยคุณโดมขาย
เอาขายขายขาย
ขายค่ะอย่างแรกเลยอ่ะคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นแน่ๆเลยคือ energy ของเด็กรุ่นใหม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุดที่ค่ายลิทเคยเดบิวต์มา
ใช่ครับ
ใช่
อืม
ค่ะก็คิดว่าน่าจะได้เห็น energy ใหม่ๆของเด็กๆรุ่นใหม่ที่กำลัง จะออกมาสู่สายตาทุกคน
ถูกต้องรวมไปถึงผมว่าได้เห็นความสดใสแหละ เพราะว่าเราก็อยากเติมความสดชื่นให้กับทุกคนนะตอนนี้เนาะอยากให้ทุกคนสดชื่นไปทั้ง
อืม
จากความหวานของเขา ความแสบซนในความเป็นเด็กของเขา มันเลยกลายมาเป็น Sugar and Spice
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะอะถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วค่ะคุณโดมคุณเฟิร์นคะในฐานะที่เราเห็นน้องมาตั้งแต่แบบ day one
ครับ
จนวันเนี้ย เป็นวันที่ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วกับการที่น้องได้เดบิวต์
อืม
มีอะไรจะฝากบอกถึงน้องๆที่อยู่ข้างหลังตอนนี้ไหมคะ
โอ้ย <laughs>
<laughs>
จริงๆแต่ละคนผ่านช่วงระยะเวลาในการ train มาไม่เท่ากันนะครับ แต่ละคนก็มีช่วงเวลาของตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเขามากๆครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นวันที่ต้องการกำลังใจจากทุกๆคนมากๆ คือตัวพวกเราเองทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนนะให้กำลังใจน้องๆอยู่เสมอในการทำงานทุกขั้นทุกตอน แต่ว่าหลังจากนี้เราก็คงอยากได้กำลังใจจากทุกๆคนที่ฝากไปถึงน้องๆด้วย คิดว่าพวกเขาเอง ทำเต็มที่ใน part การทำงานเบื้องหลังที่ผ่านมา หลังจากนี้ไปเขาก็จะเต็มที่ต่อไปแน่นอน
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าแก๊งนี้จะเป็นแก๊งที่ทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็พร้อมมอบความสุขให้กับทุกคน
อืม
ภูมิใจในตัวเขาทั้ง 5 คนมากๆครับ
เย้ขอบคุณคุณโดมค่ะ คุณเฟิร์นคะ
อ๋อ พอเป็น corner นี้ไม่ได้ไม่ได้เราห้ามเราห้ามเราห้าม
ห้ามห้ามนำ
ห้ามแตะตัวเราห้ามแตะ
เราห้ามแตะ
ห้าม
ตัว
ตัว
แตะไหล่
ถ้าแตะตัวเรา
ห้ามแตะตัวกัน
แน่แน่ๆเลยเอาเราแยกกันก่อนอะโอ
ใช่
ก็
เค
ต้องบอกก่อนว่าภูมิใจมากๆค่ะเพราะว่าเราเห็นมาจาก day one เราเห็นความพยายามของเขาเนาะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจกับทั้ง 5 คนด้วยที่วันนี้เป็นวันของพวกเขาแล้ว แล้วก็อย่างวันนี้เป็นวันที่ ทุกคนจะได้เห็นเขาออกมาสู่สายตาทุกคนนะเนาะเขาก็ยัง มีการมาถามอยู่เลยว่า พี่เฟิร์นว่าตอนนี้หนู ได้แล้วใช่ไหม
โอ
อะไรแบบนั้นค่ะคือก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ทุกๆคนพร้อมแล้วมากๆ
้
แล้วก็ทุกๆคนเก่งมากๆ แล้วก็เชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็พี่ๆในวงการทุกคนที่มาในวันนี้รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ก็จะได้เห็นเช่นเดียวกับที่พวกเราเห็นว่าทั้ง 5 คนเนี่ยเก่งมากๆค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆ Sugar and Spice ไว้ด้วยนะคะ
เย้ เดี๋ยวเราจะไม่ถามอะไรต่อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาจะมากันทั้งคู่นะคะเอาเป็นว่าน้องเป็นอีกหนึ่งวงที่เราภาคภูมิใจแล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้สัมผัสตัวตนแล้วก็ความสดใสของน้องวันนี้ขอบคุณคุณโดมแล้วก็คุณเฟิร์นมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาล่ะเราพูดคุยกันกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังไปแล้วนะคะหลายคนน่าจะเคยได้ฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ตอนเดินเข้ามาน่าจะได้ฟังวนไปหลายๆรอบแล้วก็หลายคนน่าจะร้องได้แล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเพลงติดหูมากๆแล้วก็ฟังง่าย สุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเพิ่มเติมกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังซิงเกิลเดบิวต์นี้กันกับเพลง Jello นั่นเองนะคะ และตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้แต่งแรปในเพลงนี้คุณสมิลธนิตนะคะ คุณครูและผู้ออกแบบท่าเต้นค่ะ พี่เค KM Boy แล้วก็รวมถึงผู้กำกับ MV นะคะ พี่หลุยส์ชาชาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่ 3 ท่านนี้นะคะ จริงๆแล้วเราก็จะมีคนที่แต่งเพลงนี้ก็คือคุณพัฒน์วรพัฒน์แล้วก็คุณมุก แต่ว่าทางนั้นเขาต้องไปเดบิวต์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นการเดบิวต์ในเรื่องของลูกคนแรก เขาเดบิวต์วันนี้เหมือนกันก็เลยติดภารกิจตรงนั้นนะคะ ซึ่งน้องเวลาน่ารักมากเลยนะคะ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนเป็นโปรดิวเซอร์ของเรากับคุณสเปชชี่นะคะ ซึ่งก็ติดภารกิจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาคุยกับสามหนุ่มสามมุมตรงนี้ก่อน เกิดทันไหมเนี่ยสามหนุ่มสามมุมขอโทษที <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากสมิลก่อน ต้องบอกว่าแรปเพลงเนี้ยสนุกมาก แล้วก็มี dynamic อะไรบางอย่างที่ดูเป็นเสน่ห์สุดๆเลย พี่ดาวเลยอยากรู้ว่าตอนนั้นโจทย์ที่ได้รับไปอ่ะเขาให้โจทย์เราว่ายังไงบ้าง
ครับก็จริงๆโจทย์ของเพลง Jello เนี่ยก็คือเราต้องการทำให้เป็นเพลงที่ดูสนุกครับตามอารมณ์เพลงก็เลยเวลาที่ผมเขียนเนื้อเนี่ยก็จะถ้าทุกคนฟังก็คือจะมีการใช้คำใช้
อืม ค่ะ
vocab ที่เป็นเกี่ยวกับขนมเป็นกิมมิคอะไรอย่างนี้เล็กน้อยเพื่อให้แบบเข้ากับธีมเพลงด้วยครับ
อ่า อืแล้วตอนที่เราไปคุมอัดเราไปเอง
ครับผม
ทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆคือสำหรับผมนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าน้องๆ5คนเนี่ยคือเก่งมากๆไม่เหมือนศิลปินที่กำลังจะเดบิวต์อย่างนี้ดีกว่าคือเหมือนทุกคนนี่คือมากความสามารถมากเลยครับ
อืม เหมือนทำงานกันมานานแล้วเลย
ใช่ทุกคนคือเหมือนร้องเพลงเก่งมากเต้นเก่งมากคือทุกคนเหมือนแบบเตรียมพร้อมแล้วดีกว่าเหมือนเป็นศิลปินแล้วอะไรอย่างนี้
อืม มีบรรยากาศสนุกสนุกอะไรเล่าให้เราฟังไหมคะ
ก็บรรยากาศจริงๆก็สนุกก็เฮฮาแหละครับจริงๆวันที่อัดเนี่ยผมเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าน้องๆคือเพิ่งแบบเคยอัดเพลงเข้าสตูดิโออะไรกันอย่างนี้แบบครั้งแรกๆเลยอะไรประมาณนี้
อ่าเพิ่งรู้ว่านี่คือซิงเกิลเดบิวต์เลยอืม
ใช่ใช่ใช่ฮะแล้วก็เลยจริงๆก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าทุกคนจะแบบเก่งขนาดนี้
อืม
ก็เลยก็คือทุกคนเก่งมากๆครับผม
ทุกคนเก่งแล้วก็ตั้งใจมากๆนั่นเองนะคะอ่ะเราคุยกันเรื่องของเพลงไปแล้วเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของท่าเต้นกันบ้างดีกว่า
ใช่ครับ
พี่เคคะเอาจริงๆ พอเพลงนี้เสร็จปุ๊บอะใช้เวลาเยอะไหมกับการออกแบบท่าเมื่อสักครู่ อุ้ยยังไม่เห็นนี่นา อุ้ยว้ายยังไม่บอก
ว้าย
โอเค ใช้เวลานานไหมกว่าจะออกแบบท่าเต้นออกมาได้
จริงๆแบบมันขยี้มาเยอะมากๆเลยครับ เนื่องจากว่า
อืม
มันเป็นเพลงจริงๆสไตล์เพลงอะครับมันแตกต่างจากค่ายลิททั้งหมดที่เคยที่ทำมา
จริงจริงจริง
มันเลยเป็นความที่ผมเองก็รู้สึกว่า ว้าว ใหม่มากๆ
ท้าทายเหมือนกัน
ใช่แล้ว ครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าเจลโล่คือมีคำถามมากมายว่ามันคืออะไร <laughs> ถามพี่มุกบ่อยมากว่าเจลโล่คืออะไรพี่ แล้วผมควรทำอะไรกับมันดีอะไรอย่างเงี้ยจนอธิบายไปเรื่อยๆอ๋อโอเคมันคือเจลลี่เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
ผมเองก็ได้ทำงานกับน้องๆ แล้วก็รวมถึงของทีมอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมาหากันว่าเราจะทำอะไรกับคำว่าเจลโล่ดี
ค่ะ
ซึ่งเราได้น้องถิงถิงที่มาทำท่าเป็นเจลลี่นิ่มๆ ซึ่ง
อืม
ผมเลยเอาไปใส่ในเพลงจริงๆด้วย
ก็คือ member ของเราคนหนึ่งน้อ่งถิงถิงผมสีแดงๆเมื่อกี้อืม
ใช ก็น้องถิงถิงใช่ แล้วก็เราก็เลยหาคำว่าโอเคงั้นเราหาเจลลี่กัน เราก็เลยได้น้องนิ้วนิ้วชี้มา
อ่าอ่า
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ามันกลายเป็นเยลลี่ได้ยังไง
อ๋อ
ใช่มันเลยกลายเป็น key ของเพลงนี้ว่าแบบโอเคว่าท่าเต้นของการเป็นเจลลี่ที่น่ารักน่ารักที่อยากให้ทุกคนมาชิมไปด้วยกันเนี่ยมาลองไปด้วยกันเนี่ยมันจะออกเป็นยังไง
อืม อืม ตอนแรกที่เราเห็นน้องๆ เราแอบกดดันไหมหรือว่าเราเครียดไหมว่าอุ้ยจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเรา train น้องมาตั้งแต่ยังเต้นไม่เป็นกันทุกคนเลย
อ๋อ
ใช่ เขาก็คือผมอยู่มาตั้งแต่ gen แรก
<laughs> คุณครูผู้ให้ของจริง
<laughs> ยัน gen 2อะไรเงี้ยครับก็เลยเห็นมาทุกคนตั้งแต่ก้าวแรก
ค่ะ
step แรกหมดเลย แล้วก็
อืม
บิวกันมานานมากจริงๆจริงๆคอนเซปต์แรกไม่ได้วางเป็นคอนเซปต์นี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่พอมันขยับขยับมาเรื่อยๆอ่ะเราก็ได้เจอแบบกลิ่นที่ลงตัวของทั้ง 5 คนอะไรเงี้ยครับจริง ๆ อันเนี้ยเป็นแค่กลิ่นเดียวผมบอกเลยว่าถ้าติดตามวงนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะมีอีกเยอะมากที่ให้ทุกคนได้แบบลิ้มรสกันครับผม
น่าจะได้เห็นกันอีกหลายมุมนะคะ
ใช่
เอาล่ะ เราคุยกันกับเรื่องเต้นไปแล้ว เรามาพูดถึง MV บ้างดีกว่า พี่หลุยคะ ตอนแรกที่ได้ฟังเพลงเราตีความมันออกมายังไงบ้างอะคะ
คือตอนแรกที่ได้ฟังเพลงอะผมยังไม่เห็นน้องเลย
อืม อืม
เพลงมาก่อน
อืม
ก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องสดใสอะ
มันต้องหลายสีมาก
มันต้องสดใสมันต้องมันต้องมีขนมมันต้องสดใสมันต้องแดดสว่าง outdoor อะไรอย่างเงี้ย
ๆ อ่า เอาดอเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ท้องฟ้าสีฟ้า
ใช่แล้วก็ถ่ายเดือนเนี้ยที่ฝนแบบ
มรสุมฉ่ำพายุแน่น อืม
แต่ว่าคือสลัดภาพนั้นไม่หลุดนะก็รู้สึกว่าฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเห็นอะไรที่มันสดใสเห็นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืมอืม แล้วอันนั้นคือภาพที่เราอยากเห็น เห็นบอกว่าจริงๆ พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ เราก็ต้องเอาเทคนิคอะไรมาเพิ่มด้วยใช่ไหมคะในการถ่ายทำ
ก็คือจริงๆก็คุยกันหลายหลายรูปแบบหลายโมเดลในมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยครับว่าหรือไงเราจะเปลี่ยนจากยังเข้ามาสตูอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือแต่ว่าเรายังยึดภาพแรกที่เรายังอยากได้อยู่ก็คือความสดใสอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราใช้เทคนิคจอของเราเนี่ยเข้ามาช่วยให้มันยังได้ภาพบรรยากาศ
อืม
outdoor อยู่อะไรเงี้ย
อ่า เพราะว่าภาพในหัวเราตั้งแต่เห็นตอนนั้นมันต้องเป็นแบบนี้
ใช่มันต้องสนุกคือเหมือนแบบว่าเพลงนี้มันพูดถึงการแจกความสดใสอ่ะ
น้องมันแบบฮัลโหล
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยสีมันต้องเยอะๆแน่เลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบถ้าถ่ายบรรยากาศจริงวันนี้หม่นแน่เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบทำไงก็ได้ให้สตูมันสดใสที่สุดอ่ะ
อืม อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะทำงานร่วมกันกับน้องๆ Sugar and Spice
จริงๆก็สนุกสนุกสนุกเลยครับน้องแบบว่าขยันตั้งใจให้แบบ
อื ม
ถ่ายชุดนี้เสร็จปุ๊บวิ่งไปเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนกลับ
อืม
เปลี่ยนกลับก็อะไรเงี้ยคือน้องแบบวิ่งไปวิ่งมา
ก็คือเปลี่ยนชุดกันตัวถลอกแต่คือไม่มีบ่น
ไม่บ่นเลย
ใช่ไหมคะ
ยืนเต้นซ้อมหอบหอบเสร็จปุ๊บเข้าไปเต้นใหม่อะไรเงี้ย พี่เขาก็ไม่ยอมให้น้องแบบอย่างนั้น
อืม เราก็ดุไงพี่เคอะ
ก็ผู้กำกับก็จะเอาอย่างเดียวเลย
ก็มอง
ก็จะคัดก็จะใส่จะใส่กันอย่างเดียวอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่มีใครห้ามใคร
ก็เต้นกันไปน้องก็เต้นเต้นก็ใส่ใหญ่เลยอะไรเงี้ยสนุกมากครับ
โอ้ โอ้ โอ้ก็คือสนุกมากใช่ไหมคะเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินทางมาถึงจุดที่ผลงานของเราอ่ะกำลังจะได้ปล่อยออกมาแล้วพี่หลุยคะ ถ้า ให้คนดูจินตนาการเพลงนี้พี่หลุยคิดว่าเพลงนี้จะให้อะไรกับคนดูได้บ้าง
ให้ เตรียมรับความสดใสของน้องๆแล้วกันเออใช่
แบบตุ้มตุ้มตุ้มเออ โอเค
ได้แบบว่าความน่ารักของน้องๆไปเต็ม
อืมเตรียมรับได้เลย
ๆได้เลย
อ่ะในฐานะที่เราเป็นสามคนที่เรียกว่าทำงานกับน้องๆมาวันนี้น้องๆกำลังแบบนี่คือ big day ของน้องๆเลยเดี๋ยวให้สมิวพูดอะไรถึงน้องๆหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าข้างหลังน่าจะกำลังตื่นเต้นมากๆต่อไปทุกคนจะได้ดู MV กันแล้ว
ได้เลยครับผมก็ถึงน้องๆนะครับผมก็คือ ทำให้เต็มที่เลยครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่า ทุกคนให้กำลังใจอยู่ทุกคนตั้งตารออยู่ทุกคนแบบน่าจะ happy มากๆที่ได้เห็นน้องๆทุกคน perform กันวันนี้รวมถึงตัวผมเองด้วยผมก็ตั้งตารอเพราะว่ายังไม่ได้เห็น MV เหมือนกัน
วันนี้เราก็จะต้องมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมคะโอเคขอบคุณสมิวค่ะพี่เคล่ะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ในฐานะที่เราอยู่มาตั้งแต่วันแรกวันที่อย่างที่พี่เคบอกเมื่อกี้ว่าวันที่น้องๆยังแบบยังขยับแข้งขยับขายังไม่ค่อยเก่งเลยด้วยซ้ำจนเมื่อสักครู่นี้ที่เขาขึ้นมาบนเวทีก็คือแทบจะเป็นกระดูกเดียวกันแล้วพี่เคมีอะไรจะฝากถึงเด็กๆไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะครับ ก็จริงๆไม่ค่อยได้พูดอะไรกับเด็กๆเท่าไหร่เพราะว่าเราแบบเข้มกันมากๆก็อยากจะบอกทั้ง5คนว่าพวกเธอทั้ง5คนเก่งมากๆแล้วนะครับ เพราะงั้นวันนี้ทำให้เต็มที่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นบนเวทีนี้ บนเวทีนี้เป็นของพวกคุณทั้ง5คนครับ
อืม enjoy the moment พี่หลุยล่ะคะมีอะไรจะบอกกับเด็กๆบ้างคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับแล้วก็เชื่อว่า ถ้าทุกคนได้เห็นการแสดงของน้องๆได้เห็นเสน่ห์ของน้องๆแล้วก็จะยังไงก็ ทุกคนจะรักน้องๆแน่ๆครับ มั่นใจได้เลย
อืม อ่ะถ้าอย่างนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเป็นสามคนที่มีโอกาสได้พูดตรงนี้พี่โดมพี่เฟิร์นเขาขายไปแล้วเขาฝากน้องๆกับทุกคนแล้ว เอาละค่ะเราจะได้ดูแรปเปอร์ขายของแล้วนะคะ ฝาก Sugar and Spice ให้กับทุกคนตรงนี้หน่อยได้ไหมคะเราอยากแรปไหมเราอยากแรปไหม
โอ้โหไม่เป็นไรฮะเอาเป็นธรรมดาแล้วกันฮะ
โอเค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 
ครับผมก็อยากให้ทุกอยากฝาก Sugar and Spice ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมจริงๆคือทั้ง 5 คนนี่คือตั้งใจมากๆ เพราะว่าตอนที่ผมได้มีโอกาสไปคุมอัดก็คือเห็นทุกคนก็คือดูตั้งใจกันมากๆ ก็ยังไงก็ฝากSugar and Spice ไว้ด้วยครับผม
โอเค ขอบคุณสมิวครับ คุณครูจอมโหดของเราค่ะ ขายน้องหน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรมากก็ถ้าเพลงออกไปแล้วก็จริงๆมีท่าเต้นเนาะยังไงก็ฝากทุกๆคนนะครับ เต้นและสนุกไปด้วยกันนะครับ กับเจโล
เออ เจโล เอออันนี้เหมือนขายงานตัวเองเหมือนกันนะแต่ว่าไปอะเออเออพี่หลุยค่ะ
ขายด้วยนะครับ
ได้เลยขายเลยขายเลย
เดี๋ยวฝากมิวสิกวิดีโอที่กำลังจะเปิดด้วยครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆ
ได้เลยเออ
ให้คนเห็นน้องๆเยอะๆนะครับ
ฝาก support น้องๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งสามคนมากๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ